เกิดคลัสเตอร์ใหม่ขอประชาชนอย่าอย่ากาดตกนะ อ่าอย่ากาดตกว่างั้นนะนี่ก็ อ้าวที่จะเปิดท่องเที่ยวเปิดที่งานศพอีเวนต์บอกระวังระวังหน่อยอ้าวนะเขาไม่เป็นไรงานท่องเที่ยวก็ต้องระมัดระวังใช่ไหมท่องเที่ยวก็ต้องระมัดระวังงานอื่นก็ต้องระวังด้วยถูกแล้วถูกแล้ว เห็นไหมล่ะมันยังน่าเป็นห่วงอยู่นะมันยังต้องระมัดระวังถ้าเราเปิดเชิงสุขภาพมันยิ่งจะปลอดภัยเพราะคนยิ่งแข็งแรงแข็งแรงใช่ไหม อาจารย์ว่าประเทศไทยเนี่ยเปิดท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเลย ประเทศไทยเปิดท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเลยคนเป็นโควิดมาท่องเที่ยวเป็นไงหายโควิดเลย เออเอาสิเอาสิเอาสิ เปิดอาหารสุขภาพเปิดสมุนไพรเปิดวิธีการถอนพิษต่างๆ เป็นไงมาเรียนรู้ให้ดีอ่าเปิดอริยปัญญาโอ้โหมีบททบทวนทำให้อริยปัญญาให้หายทุกข์เลยโอ้คนเป็นโควิดมาหายโควิดเลยคนไม่เป็นโรคอะไรก็แข็งแรงขึ้นคนเป็นโรคนั้นโรคนี้หายเลยรอดไหมรอดไหมรอดทั้งแข็งแรงด้วยทั้งเศรษฐกิจดีด้วยใช่ไหมเศรษฐกิจก็อ้าวสะพัดดีนะอย่างเงี้ยรอดอาจารย์ว่ารอด นี่แหละวิธีอยู่รอดของประเทศชาติยังไงก็รอดเรียนก็ไม่ได้ยากอะไรเรียนฟรีสอนฟรีเสียตังค์อะไรที่ไหนเราก็สอนให้ฟรีอยู่เนี่ย <laughs> เปิดทุกสัปดาห์อยู่แต่สัปดาห์หน้านี้ไม่ได้นะวันเสาร์วันเสาร์ถึงวันศุกร์ วันเสาร์นี้ถึงวันศุกร์นี่อันนี้เปิดค่ายพิเศษนะพระไตรปิฎกนะ พระไตรปิฎกนะ ยุทธศาสตร์พุทธวิธีกอบบ้านกู้เมืองกอบกู้มนุษยชาติด้วยแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกนะ อ้าว โพสต์ ทูเดย์ สาธารณสุขคาดแนวโน้มผู้ติดเชื้อ ตุลาอาจสูงย้ำป้องกันตนเองสูงสุดว่างั้นเอา จะเปิดท่องเที่ยวบอกจะติดเชื้อสูงสุดแล้ว นะอ้าวนี่บอกจะเปิดท่องเที่ยวตุลานี้สาธารณสุขบอกตุลานี้ จะติดเชื้อสูงขึ้น <laughs> เห็นไหมมันไม่ไปด้วยกันเห็นไหมมันไม่ไปด้วยกัน มันไม่ไปด้วยกันเพราะการท่องเที่ยวแบบเดิมเป็นการท่องทุกข์การท่องเที่ยวแบบใหม่จะเป็นการท่องสุข ท่องสุขภาพท่องสุขภาพ นะไม่ต้องไปท่องทุกข์นะท่องธรรม มาท่องธรรมท่องสุขท่องสุขภาพ นะเนี่ยต้องทำให้มันถูกแล้วมันจะรอดนะ นี่แหละโอ้โหสาธารณสุขก็บอกมันจะขึ้นนะมันจะขึ้นนะตุลานี้อาจสูงนะอาจสูงนะ นะเนี่ยกรมควบคุมโรคยืนยันเลยนะ ก็อย่างนี้แหละมันยังหนักอยู่จึงต้องช่วยกัน ให้มันถูกต้อง อ้าวอันนี้จากอะไรเอ่ยจากสนุก ดอท คอม แท็กซี่สามร้อยคันจอดเรียงกลายเป็นกระถางปลูกผักช่วงโควิด <laughs> เออเอาเอาปลูกเข้าไป นะเนี่ยโอ้โหเอาแท็กซี่มาปลูกผักเลยดีมากดีมากดีมากเลยนะเปลี่ยนรถเป็นที่ปลูกผักเลย <laughs> ขับไม่ได้อยู่แล้วไม่มีพนักงานอะไรอะไรเอาดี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  <laughs> ทำเลยปลูกผักที่ไหนได้เอาเลยนะให้มันพอเหมาะ นะ อ้าวปิดท้ายปิดท้ายโอ้มีพี่น้องด้วยอ่านปิดท้ายแล้วก็อ่านความคิดเห็นของพี่น้องเนาะ นะ อ่านความคิดเห็นก่อนก็แล้วกันแล้วก็ปิดท้ายเอ้าอ่านอันนี้ก็ดีกว่านะมีพี่น้องเราเขียนบทความมานะเห็นเขียนกลอนเขียนกลอนนะ นักกลอนของเรานี่ไม่เบานะ สารพลังกันไม่เบาเหมือนกันนะ นะ มีกลอนว่าอย่างไรบ้าง นะแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลก บรรเทาโศกโลกปลอดภัยไกลทุกเข็น หลอมพลัง แรงแห่งไทยร่วมใจบำเพ็ญ ชูไทยเด่นเป็นสง่าวิชาชาญ วิถีธรรมนำแผนไทยร่วมใจแล้ว เดินตามแนวแพทย์พุทธศาสตร์องอาจหาญ ชูแผนไทยอย่าให้ร้างสร้างตำนาน ร่วมก่อบ้านกู้เมืองเราอย่าเศร้านาน ตื่นเสียเถิดพี่น้องไทยอย่าไร้กึ๋น สมุนไพรไทยดาดดื่นหมื่นขนาน ของไทยเรานี้ดีแท้แต่โบราณ ร่วมสืบสาน ภูมิปัญญาตำราไทย บูรณาการ ผ่านธรรมา ยาเม็ดเลิศ ฤทธิ์ประเสริฐเลิศผล พ้นสงสัย รักษากายควบคู่ดูแลใจ วิถีธรรมและแผนไทยใช้คู่กัน ไทยช่วยไทยร่วมใจต้านภัยโลก พาพ้นโศกโรคห่างไกลไทยสร้างสรรค์ เราคนไทยต้องรู้รักสามัคคีกัน เมืองในฝัน อ่านว่าอะไรเนี่ยเมืองในฝันอะไรศิวิไลอันอ๋ออันศิวิไลไม่ไกลเลยนะเมืองในฝัน อันศิวิไลไม่ไกลเลย แพทย์แผนไทย มั่นคงในหัวใจสู้ แพทย์วิถีธรรมเคียงคู่ไม่อยู่เฉย วิถีธรรมวิถีไทยไม่ละเลย ร่วมเปิดเผยสิ่งดีไปให้โลกานะอ่าอันนี้ก็เป็นหน้า บทกลอนหน้าแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกนะที่จิตอาสาเราร่วมด้วยช่วยกันนะได้เขียนขึ้นมานะเนื้อหาสาระก็ถูกต้องนะตามนั้นเลยอ้าวดีนะเป็นเนื้อหาสาระที่ดี อ่าดีมากนะอ้าว มาดูท่านผู้ชมทางบ้าน เฟซบุ๊ก หมอเขียวแฟนคลับนะ